ผมมีรถดีรถเด่นประจำวันนะครับสำหรับพี่น้องที่ต้องการรถสำหรับสายลุยนะครับปีกมาวางคานนะฮะรุ่นนี้เองก็ใส่คาน DX80 นะครับคาน DX80 นี่เฉพาะคานหน้าเนี่ยก็อยู่ประมาณ 45,000 นะครับคาน DX80 นะ 4-5 หมื่นถ้าเป็นคู่เองก็ประมาณ 5-6 หมื่นถ้ามี diff lock ด้วยนี่บอกเลยว่าต้องเตรียมงบไว้100,000นะครับนี่เฉพาะคานอย่างเดียวนะยังไม่รวมค่าช่างค่าตกแต่งนะคนยืนอยู่ไอ้นี่ไม่ใช่นะฮะเรื่องความปลอดภัยเนี่ยสำหรับขนส่งทางบกเนี่ยเขาให้ความเข้มงวดมากนะครับในเรื่องของการที่ต้องมี safety belt ในทุกจุดนะครับการครอบครองคือคนที่ชอบในการลุยชอบในการใช้งานในทุกภารกิจ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก้าวสู่หน้าฝนเต็มรูปแบบนะครับผมมีรถดีรถเด่นประจำวันนะครับสำหรับพี่น้องที่ต้องการรถสำหรับสายลุยนะครับเห็นภาพที่อยู่ข้างๆผมนี่ท่านก็พอมองออกแล้วแหละว่าคนที่จะใช้รถพวกนี้นะครับคนที่จะมีรถอย่างเงี้ยนะครับในการครอบครองคือคนที่ชอบในการลุยชอบในการใช้งานในทุกภารกิจนะต้องบอกว่า ไปได้ทุกที่นะครับที่ทุกท่านอยากจะไปไม่ว่าจะเป็นเข้าสวนนะครับเข้าไร่เองท้องไร่ท้องนาหรือฝนตกน้ำท่วม นะครับก็สามารถไปภารกิจช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนหรือนะฮะเอาตัวรอดในสภาวะน้ำ รอการระบายหรือแม้แต่น้ำท่วมนะในระดับผมว่าระดับประมาณล้อรถที่60 เซนเนี่ยไปได้อย่างสบายหรือแม้แต่ไปท่องเที่ยวตามธรรมชาติตามอุทยานตามที่คันอื่นนะครับเข้าไม่ถึงบอกเลยว่าเราไปได้สบายอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ผมอยู่กับ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ Vigo เองมีหลายโฉมมีหลายรุ่นนะครับตั้งแต่ปี 2004 นะครับเปิดตัวขึ้นมานะฮะก็ปี 2008 เป็นหน้า VN Turbo และปี 2011 เนี่ยโฉมนี้เลยนะฮะ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งครับท่านผู้ชมครับเราเห็นแล้วว่าตัวสุดท้ายของ Vigo ก็จะเป็น Revo นอกจากเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วสิ่งที่เห็นเพิ่มคืออาวุธลับที่ให้มานะครับ อุปกรณ์ให้มาก่อนนะอย่างเช่นกันชนหน้า กันชนหน้าก็ถือว่าแข็งแรงบึกบึนเลยเป็นกันชนเหล็กนะครับ อีกจุดนี้จุดหนึ่งนะฮะ lift jack ของ Iron Man นะครับเป็นแม่แรงติดรถมาต่ำๆประมาณคืบหนึ่งเนี่ยนะครับไม่สามารถยก รถที่สูงขนาดนี้ได้ก็เลยต้องใช้ lift jack นี่เขาเรียก lift jack นะฮะตัวหนึ่งก็ประมาณ 5-6 พันบาทนะครับมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะอันนี้ยี่ห้อ Iron Man อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นสำหรับคันนี้คืออาวุธลับนะฮะในการช่วยเหลือตัวเองตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเห็นลวดเส้นนี้อยู่นะครับนี่คือ สลิง นะครับสลิงที่เป็น winch ไฟฟ้าที่วางอยู่ด้านหลังสุดเลยนะครับอยู่ใต้กระบะด้านหลังเป็น winch ของ Toyota Land Cruiser VX80 นะครับถ้าซื้อมือสองถ้าครบๆนะครับมีคานมีการ์ดมีอะไรครบเนี่ยตอนนี้ซื้ออยู่ประมาณ 30,000 ถ้าเป็นวินใหม่เองเบิกใหม่น่าจะมีประมาณไม่100,000ก็ใกล้เคียงนะครับนะไอ้นี่เป็นวินติดรถเลยทั้งสองคันเหมือนกันเลยนะครับออกแบบมาเหมือนกันนะฮะทำจากค่ายเดียวกันเพราะฉะนั้น2คันนี้ชุดเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างทุกอย่างเหมือนกันนะฮะเหมือนกันนะถอดแบบมาเลยคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะฮะใช้ได้ทุกภารกิจนะ สุดคุ้มจริงๆเพราะคันนี้ก็เท่ากับราคาของแต่งรถนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าของแต่งคันนี้ถ้าได้ไปเนี่ยเห็นราคาแล้วบอกโอ้โหคุ้มมากๆเขาเรียกว่าเป็นรถปีกนกนะครับแล้วไปใส่วางคานปกติวีโก้ไม่มี 4 wheel drive นะฮะตอนเดียวนะครับจะมีรีโวนะครับถึงจะมี รุ่นกระบะตอนเดียวที่ standard นะครับที่มี diff lock ด้วยเป็น 4 wheel drive แต่สมัยนั้นยังไม่มีเขาเรียกว่าเอาวีโก้ไปเด็ดปีกนะครับเด็ดปีกมาวางคานนะฮะรุ่นนี้เองก็ใส่คาน VX80 นะครับคาน VX80 นี่เฉพาะคานหน้าเนี่ยก็อยู่ประมาณ 45,000 นะครับคาน VX80 นะ 4-5 หมื่นถ้าเป็นคู่เองก็ประมาณ 5-6 หมื่นถ้ามี diff lock ด้วยนี่บอกเลยว่าต้องเตรียมงบไว้100,000นะครับนี่เฉพาะคานอย่างเดียวนะยังไม่รวมค่าช่างค่าตกแต่งนะคันนี้นะฮะวางคาน VX80 นะเดี๋ยวเพิ่มอธิบายให้ฟังนะว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้าง1คาน VX80 น้องพัตตี้ต้องใส่ข้างหน้าลูกจะเห็นว่าคานข้างหน้าก็คือตรงเนี้ยนะฮะ ปกติจะเป็นปีกนกแต่อันนี้เพื่อความแข็งแรงเป็นคานแข็งเหมือนรถจี๊ปรถ LN 106อะไรพวกนี้เนี่ยเขาเรียกคานแข็งนะรถคานแข็งแบบนี้ลุยได้ดีมากทนมากเพราะว่าเขา จุด เขาเรียกอะไรจุดรองรับน้ำหนักนะมันจะแข็งแรงกว่าปีกนกนั่นเองนะครับลูกหมากพวกนี้เปลี่ยนมาใหม่จะเห็นได้ว่าช่วงล่างนี้เราเซ็ตมาใหม่หมดแล้วนะฮะศูนย์เสริญดีมากนะครับและก็จุดต่อมานะครับที่เราเห็นนะครับเราจะเห็นว่าคันนี้เป็นสปริง เป็นโช้คของ Profender Sub Tank นะครับมีคานค้ำนะเนี่ยของ VX80 เอกลักษณ์ของเขาคือคานที่เป็นก้านตัวเนี้ยนะฮะจะเห็นชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงล่างด้านหน้าคันนี้เป็นคานเป็นคอยสปริงยกชุดมาจาก VX80 มี free lock ด้วย นี่ free lock 80 นะซื้อใหม่ก็ประมาณสัก 20,000 นะถ้าล่าสุดที่เพิ่งซื้อเข้ามา เซียงกงนี่ได้ของถูกเลย ก๊อปซอย 2 ให้มานะ 5,300 บาทปกติรุ่นนี้ต้องมี 7-8 พันนะครับนี่ hub lock ของ VX80 กับ LN 106 ที่ใส่กันได้นะครับนะใส่กันได้เลย นี่มี free lock ตัวนี้ด้วยนะครับช่วงล่างนี่บอกกันแล้วว่าขับนิ่ง นะ ถ้าท่านใดสำหรับใช้เดินทางไกลบรรทุกของนะฮะไปเที่ยวบริจาคของหรือไปเที่ยวทางไกลนะปีกนกนี่ขับสบายมาก ข้อดีนะฮะข้อดีสำหรับคันนี้นะ ข้อดีของเขาก็คือเขาเป็นปีกนกเขาเป็นเครื่องยนต์ 1KD 113 แรงม้า เร่งสนุก ขับสนุกนะฮะเพราะเครื่องเขาแรงนะครับถ้าเทียบกับ LN 106 ด้วยความเป็น original นะครับแต่ว่าเครื่องเขาเป็นเครื่อง 3L นะครับแรงม้าจะน้อยหน่อยแต่ตัวนี้ขับสนุกเพราะเครื่องแรงแล้วก็ช่วงล่างเขาเซ็ตแบบปีกนกเนี่ยนิ่มมากนะฮะ แต่บอกไปแล้วนะครับว่าด้านหน้าเป็นกันชนหน้าเป็น winch ไฟฟ้าด้านข้างนะฮะ มี side rail มี snorkel ของซาฟารีอ่านสำเนาเล่ม 30 กันยายน 2554 หรือปี 2011 นั่นเองนะครับเป็นชื่อผมเองนะสองคันนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจแบ่งกันไปใช้ล้อเป็นล้อขอบ 15 นิ้วแม็กซิสนะครับยาง 35 side rail นะบันไดข้าง นะครับ มีบันไดข้างปกติเป็นหลังคานะครับ รถพี่อัดให้มานะจากสุราษฎร์ธานีนะฮะ หน้าเมืองซาฟารีนะฮะพี่อัดให้มาสมัยโควิดนะฮะก็ใช้ภารกิจนะหลายภารกิจแล้วแหละนะครับ รถเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์นะครับเพราะเรามีศูนย์ของเราเองนะครับใช้ภารกิจปุ๊บเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับไม่มีหอนไม่มีดังแน่นอนนะฮะอันนี้เขาตีโป่งขึ้นมาทุกล้อเลยนะครับ ตีโครงเหล็กขึ้นมานะครับเพื่อกันโคลนนะฮะแข็งแรงนะฮะมีถ้อยเสียนะครับโผล่ขึ้นมาด้านหลัง นะครับไม่สามารถลุยน้ำได้บันไดนะท่านผู้ชมครับอีกจุดหนึ่งนะถ้าไม่ได้ใช้ก็สามารถ ไปนั่นน่ะ ด้านนั้นไม่ได้ล็อกใช่ไหม เนี่ย มันแข็งนิดนึงนะฮะเพราะว่า เดี๋ยว โอเคได้แล้ว แน่ บันไดสามารถขึ้นรถ เพราะปกติเอาไว้โดยสารบรรทุกคนจะมีเบาะด้วยนะครับแต่ตอนนี้เบาะโดยสารเราออกแล้วนะครับไม่มีเบาะโดยสารมีราคาด้วยนะครับแต่ก่อนก็ถ้าท่านใดไปตอนนี้ก็จะเห็นอยู่ที่สมุยเองหรือภูเก็ตเองนะครับอย่างทรีมังกี้นะฮะที่ไป zipline เนี่ยก็จะมีรถอย่างนี้แหละนะครับเหมือนกันเลยนะฮะเอาไว้ให้ผู้โดยสารขึ้นนั่งนะครับมีเบาะมีเข็มขัดนิรภัยทุกจุดเลยนะครับนี่คือ รถที่ ของดีของเด่นนะฮะแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้แบบนี้เรา ไม่ใช้แบบนี้เราก็เอาเป็นคอกบรรทุกของก็ได้นะครับใส่เหล็กล็อกข้างหลังนี่นะก็เป็นเหมือนบรรทุกของนั่นเองเอาเบาะตัวนี้ออกก็ได้นะครับเจียออกไม่ยากนะครับจุดหนึ่งที่อยากจะนำเสนอท่านผู้ชมฮะสายเลียวบันไดข้างแข็ง กันชนหลัง บันไดหลังนะครับสะดวกสบายสำหรับคนบรรทุกคนแข็งแรงมากจุดหนึ่งนะครับดูตัวนี้ครับน้องแพตตี้ครับ winch ที่ผมบอกด้านหลังนี่คือเป็นคานอยู่ข้างหลังนะฮะ ตัวข้างล่างนะฮะเป็น winch ของ winch ไฟฟ้าของ Land Cruiser VX80 นะครับนะถ้าดูนะก็จะเห็นว่าเห็นยี่ห้อมันไม่เจ็ดนะน้องแพทอยู่ข้างบนไหมลูกอ่ะ ไม่เป็นไรฮะถ้าอ๋อมันไม่เห็นนะหนูนี่หนูต้องส่องข้างบนนี้ไปลูกข้างบนนี่ ส่องข้างบนนี่มองเห็นไหมที่เป็นเห็นตัวนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่นคือ winch ไฟฟ้านะอยู่ด้านหลังนะฮะแต่สลิงสอดเข้าไปด้านหน้านะครับเพื่อลดน้ำหนักด้านหน้านั่นเองนะครับช่วงล่างนะครับแหนบจะเห็นได้ว่าไม่ได้เสริมไม่ใช่กล่องรองนะครับเป็นแหนบทั้งหมดเลยนะครับ แหนบอยู่ 6 แผ่นนะครับคันนี้นะฮะแหนบ6แผ่น เป็นแหนบยกอยู่แล้วนะครับ อ่ะนี่พาดูโดยรอบอ่ะน้องเจดเปิดสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงหน่อยสิว่าเครื่องยนต์เสียงเครื่องยังดีอยู่ไหมนะครับ163 แรงม้า 1 KD รหัส 3ความจุ 3,000 ซีซีคันนี้นะเครื่องยนต์เสียงเครื่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะสูงนิดนึงนะครับโอเค ทำฝากระโปรง ในเสียงเครื่องเอา สูงนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับเอาไม่เป็นไรไหนล่ะน้องแพทอยู่ตรงไหนเครื่องยนต์นะฮะรหัส 1 KD นะฮะ 3,000 ซีซี113 แรงม้าเครื่อง ขับสนุกนะครับ ดึงเข็มน้ำมันเครื่องให้ดูสิว่าเป็นยังไงบ้างไม่มีควันเลยครับท่านผู้ชมครับเครื่องแจ๋วมากนะครับ เฉพาะเครื่องเนี่ยเองถ้าจะซื้อรุ่นนี้นะเอา LN ไปวางเนี่ยก็หลายตังค์มากนะเครื่องดีเซล common rail ใช้ทนมากมัน ประจำการตั้งแต่ รุ่นไหนอะนะครับ ดับเครื่องเลยครับวีโก้รุ่นแรกปี 2004 นะครับจนถึงปี 2015 อยู่ในวีโก้ก็ 11 ปีนะครับแต่จริงๆอยู่ในตัวพาโดตั้งแต่ปี 2001 2002 แล้วนะครับเพราะได้ประจำการอยู่ในโตโยต้าเกือบ 20 ปีสำหรับเครื่องรหัสนี้นะฮะถ้าไม่ทน ประมาณไม่ใช่10 20 ปี 15 ปีตั้งแต่ปี 2001 จนถึงปี 15 เกือบ 15 ปีที่ประจำการในโตโยต้าถ้าไม่ดีไม่ทนเนี่ยคงไม่ได้อยู่ขนาดนี้แล้วก็อยู่ในแลนด์ครูเซอร์พาโดก็ยังใช้เครื่องบล็อกนี้อยู่อ่ะนี่คือคันแรกมาดูคันต่อไปคันที่2นะครับเป็นแพ็คคู่นะครับนะแพ็คคู่คันนี้นะเหมือนกันเลยนะฮะเปลี่ยนแต่ lift jack จากยี่ห้อ ไอรอนแมนเป็นยี่ห้อ lift jack แค่นั้นเองนะฮะตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับยางนะครับก็บิ๊กฮอนแม็กซิสขอบ 15 เหมือนกันนะครับ33 12.5 คูณ 15 นะครับคันนี้ไม่มี free lock นะครับโช้ค Profender ทุกอย่างเหมือนกันหมดเหมือนลอกแบบกันมาเลย นะครับสองคันนี้เหมือน คู่แฝดนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ไม่ได้พูดนะครับอีกจุดที่ไม่ได้พูด นะฮะอ่ะเดี๋ยวพาดูรอบๆกันเหมือนกันเลยนะมีคอกมี winch ไฟฟ้าของ VX80 เหมือนกันนะฮะแต่คันนี้ยางจะใหม่กว่านิดนึงนะฮะยางก็ถือว่าสัก 80% นะครับคันนั้นก็เหลือมันทั้ง 60% อีกจุดหนึ่งที่ไม่ได้พูดถึงฮะน้อง แพตตี้มาใกล้ๆลูกหัวเกียร์ครับท่านผู้ชมครับหัวเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ของเซิร์ฟนะครับเป็นเหมือนที่อยู่ใน LN 111 นะฮะ SR5 ตัวนี้คือเป็นกด 4 High นี่กดเข้าปุ่มเลยนะครับนี่คือตัวนี้ นะครับเกียร์ 4 High แล้วก็ถ้าเป็น low ก็ ดึงลงมานะครับเป็น 4 low คันนี้เลขไมล์ครับท่านผู้ชมครับ 191,000 ปี 2011 เหมือนกัน 191,000 กิโลนะครับนี่คือเลขไมล์ส่วนคันนั้นไมล์อยู่ 220,000 กิโลไมล์พอๆท่านผู้ชมครับปี 2011 นะ 11 ก็กี่ปีอะเจ็ดอันนี้ 24 13 ปี 13 ปี ถ้าปีละ 20,000 โลโดยเฉลี่ยก็เท่าไหร่ 260,000แต่อันนี้อยู่ประมาณ 190,000 กับ 201,000 ก็ตกปีละ10,000 กว่ากิโลนะครับทั้ง2คันถือว่าใช้ไม่เยอะนะครับเพราะใช้ภารกิจในการบรรทุกคนเฉยๆนะครับซิ่งก็ไม่ได้หรอกเพราะคนอยู่บนรถเดี๋ยวตกรถจะเกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะเรื่องความปลอดภัยสังเกตสิว่ารถสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับมี belt ทุกจุดเลยนะครับไม่ใช่มีแต่คอกเฉยๆแล้วก็คนยืนอยู่ไอ้นี่ไม่ใช่นะฮะเรื่องความปลอดภัยเนี่ยสำหรับขนส่งทางบกเนี่ยเขาให้ความเข้มงวดมากนะครับในเรื่องของการที่ต้องมี safety belt ในทุกจุดนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะฮะ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับเด็ดปีกวางคาน VX 80 นะบอกเลยที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับไม่จะเป็นวางคานวางสปริงวางเต้าแหนบนะครับใส่ winch ของ VX 80 นะครับใส่กันชนหน้ากันชนหลังไซส์เดียวโช้คของ Profender ยางขอบ 15 35 30 30 เท่าไหร่แล้ว พูดไปพูดมาลืมตัวเอง33 นิ้วท่านผู้ชมครับขอบ 15 นิ้วของแต่งทั้งหมดที่ผมว่าอย่างน้อยๆนะ ผมว่า 250,000 ไม่อยู่นะผมคิดง่ายๆประมาณ 300,000 บาทแล้วกันของแต่งคันนี้พูดง่ายๆว่าราคารถแทบไม่ได้เหลือราคาแล้วถ้าจะซื้อไปแต่งนะผมบอกว่าอยากให้มันลองขับรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ลองขับดูที่ว่าศูนย์ดีไหมอัตราเร่งดีไหมช่วงล่างดีหรือเปล่าปล่อยมือได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเองอยากให้ท่านมาลองเพราะท่านไปทำเองผมว่า 300,000 เนี่ยอาจจะไม่อยู่แล้วก็ไปลองผิดลองถูกไอ้นี่ไม่ต้องลองนะฮะบอกเลยว่า2คันนี้ตกแต่งมาจากค่ายวินแท็กซี่นะรถพักพวกผมเองนะที่ทำให้มีหลายสิบคันเลยแต่วันนี้ผมมี2คันที่ดีที่เด่นที่อยากจะเอามานำเสนอให้ผู้ชมได้ชมนะฮะว่า2คันนี้เด็ดแน่นอนเข้าสวนเข้าไร่เข้านาหรือจะไปภารกิจต่างๆนี่ไปทุกที่ที่ท่านอยากจะไปนะครับบอกเลยฮะสุดท้ายนะครับ ราคา นะท่านหลายท่านคงถามว่าพูดไปซะยาวเลยราคาไม่บอกเลยราคาพิเศษครับผู้ชมครับพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งพร้อมใช้อย่างนี้นะครับราคาพิเศษแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ399ครับผู้ชมครับ 400,000 บาทมีทอนพูดง่ายๆ 400,000 มีทอนภาษีพรบทุกอย่างพร้อมโอน นะครับโอนให้เรียบร้อยนะครับของเหลวเช็คให้ทุกอย่างนะครับเอาไปคือขับใช้งานอย่างเดียวรับรองว่าขับประทับใจนะครับสนใจอยากดูตัวจริงมาดูที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับอยู่ที่ไหนอยู่ต่างจังหวัดถ้ามั่นใจวางใจเป็นลูกค้ามงคลคาร์เซ็นเตอร์อยู่แล้วโทรมาคุยกันส่งรถให้ถึงที่บ้านรับประกันความพอใจมีตำหนิที่ไหนถ่ายรูปให้ดูก่อนว่าตำหนิแบบนี้รับได้ไหมนะครับสายออฟโรดสายลุยนี่ผมว่าเขารู้กันว่าสภาพแบบนี้เป็นยังไงนะผมบอกว่าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะคอเดียวกันนี้น่าจะเข้าใจว่ารถแบบนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับตำหนิต่างๆเราถ่ายชัดเจนส่งให้ถึงบ้านรับประกันความพอใจนะครับอยู่ที่ไหนทั่วประเทศก็สามารถเป็นเจ้าของนะเพิ่มเติมนะถ้าอยากมาดูที่อุบลราชธานีนะครับท่านมาที่อุบลนะนั่ง รถไฟมาขับรถมานะครับหรือนั่งรถนั่งเครื่องบินมานะครับมาพักที่อุบลราชธานีมาเที่ยวอุบลสักวัน2วันนะครับสายเที่ยวอยู่แล้วสำหรับรถทรงนี้นะฮะมาพักที่นายแมนชั่นนะฮะไม่มีค่าที่พักนะมีอาหารเช้าให้พร้อมนะฮะสักวัน2วันมาเที่ยวอุบลนะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะโดยเฉพาะลูกค้าที่ชอบรถทรงนี้สไตล์นี้เข้าสวนเข้าไร่นะครับหรือว่าท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะครับติดเต็นท์ติดอะไรไปได้หมดเลยนะครับโทรหาผมได้เลยนะฮะ 0847776699 นะครับมาดูตัวจริงมาลองขับได้ทุกวันฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราครับขอบพระคุณสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ